สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยกับครัวไทยไกลบ้านบายแม่โบค่ะ วันนี้นะคะแม่โบพา FC ค่ะมาเข้าครัวกันเหมือนเดิมนี้นะคะแม่โบมีเมนูมานำเสนอนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าครัวไทยไกลบ้านวันนี้นะคะ เวลาเราอยากกินอะไรขึ้นมานะคะ บางครั้งนะคะ วัตถุดิบไม่ได้มีแบบที่เมืองไทย วันนี้แม่โบก็ มีกู๊ดไอเดียนะคะมาฝากเพื่อนๆ FC ค่ะวันนี้นะคะแม่โบอยากกินน้ำพริกนะคะมะอึกนะคะหรือว่าน้ำพริกลูกอึกบ้านเราค่ะ แม่โบก็เห็นนะคะผลไม้อย่างหนึ่งนะคะ แล้วแม่โบก็มีความคิดนะคะว่า มันน่าจะสามารถเอามาทำเป็นน้ำพริกได้นะคะ หรือว่าเอามาแทนมะอึกลูกอึกบ้านเรานั่นเองนะคะแม่โบก็เลยลองนะคะ หลังจากลองนะคะ บอกได้เลยว่าติดใจแล้วก็ซื้อมาทำบ่อยมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะว่าผลไม้ที่แม่โบว่านั่นก็คืออะไร แต่ นี่นะคะก็คือผลไม้ที่แม่โบเอามาแทนมะอึกนะคะ หรือว่าลูกอึกบ้านเรานะคะแม่โบให้ดูนะคะแม่โบเชื่อเลยนะคะว่าหลายๆคนรู้จักแน่นอน อันนี้นะคะก็ถ้าที่บ้านแม่โบนะคะ จะเรียกว่าลูกผุงพิงนะคะ ลูกผุงพิงนะคะ คนใต้จะเรียกลูกผุงพิงนะคะ แต่บางคนนะคะจะเรียกว่าลูกโทงเทงนะคะแต่มันจะมีขายอยู่ที่โครงการหลวงนะคะ ลูกนี้นะคะจะเรียกว่าลูกเกรปฟรุตนะคะ ตัวนี้นะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะคะ ใครรู้จักบ้างนะคะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ว่าถ้าใครรู้จักนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของแม่โบด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวนะคะแม่โบจะไปทำน้ำพริกนะคะมะอึกมาให้เพื่อนๆลองดูนะคะ ว่าหน้าตามันจะเหมือนน้ำพริกบ้านเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและไปทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะสำหรับส่วนผสมนะคะ ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมตัวแรกนะคะ เป็นกะปินะคะกะปิตัวนี้นะคะ แม่โบเอาไปปิ้งเรียบร้อยนะคะ บอกได้เลยว่าหอมมากนะคะ เป็นกะปิสุราษฎร์ท่าฉางนะคะ เขยตาช่างบ้านเรานะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น มะอึกนะคะ ลูกอึกนะคะ ลูกอึก อันนี้หั่นเรียบร้อยค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นพริกสดนะคะ พริกสดแม่โบจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนค่ะ ส่วนตัวต่อมานะคะเป็นกระเทียมค่ะ และมะนาวค่ะ ส่วนอีกตัวนึงนะคะที่แม่โบใช้นั่นก็คือน้ำตาลทรายนะคะแม่โบจะใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงนะคะ เพื่อจะตัดรสให้มันมีความกลมกล่อมค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกแม่โบจะใส่เป็นตัวกระเทียมค่ะลงไปแม่โบใส่แค่ครึ่งกลีบนะคะ เพราะว่าเป็นกระเทียมเม็ดใหญ่นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ตำค่ะ อันนี้นะคะเราตำกระเทียมละเอียดแล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ เราก็ตำพริกนะคะให้พอละเอียดนะคะสำหรับพริกนะคะใครชอบเผ็ดเยอะเผ็ดน้อยนะคะใส่ตามความชอบได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็ใส่เป็นกะปิตัวนี้นะคะ กะปิหอมมากเลยค่ะ เป็นกะปิท่าฉางนะคะเป็นกะปิสุราษฎร์นะคะหลังจากนั้นนะคะก็ตำกะปิกับพริกให้เข้ากันค่ะ โอ้ถึงขั้นตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าหอมมากนะคะกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียมแล้วก็กลิ่นกะปินะคะหอมฟุ้งเลยค่ะตอนนี้ ตำนะคะ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะแม่โบจะใส่ตัวน้ำตาลนะคะน้ำตาลตัวนี้ใช้แค่1ช้อนชานะคะใส่ลงไปนะคะและก็ตามด้วยลูกพุ้งพิ้งนะคะ ลงไปนะคะ บางบ้านก็จะเรียกลูกโทงเทงนะคะ หรือถ้า ที่โครงการหลวงหรือที่โครงการหลวงนะคะจะเรียกว่าลูกเกรปฟรุตนั่นเองนะคะก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากใส่ลงไปนะคะก็ ให้ใช้ สากนะคะกด แบบนี้นะคะ ตัวลูกทงเทงนะคะหรือลูกพุงพิงนะคะเราจะไม่ให้ละเอียดมากนะคะเราจะทำแค่พอแตกนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่สำหรับลูกพุงพิงนะคะมันจะไม่มีรสเปรี้ยวเหมือนลูกอึกนะคะเพราะฉะนั้นแม่โบก็จะใส่ตัวมะนาวนะคะใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ หลังจากที่เราใส่มะนาวลงไปนะคะก็ให้ใช้ช้อนนะคะ คลุกเคล้าให้ ทุกส่วนผสมเข้ากันนะคะ ถึงขั้นตอนนี้บอกได้เลยหอมมากค่ะ ข้าวสวยร้อนๆมาเลยค่ะรอ อร่อยสุดๆนะคะบอกได้เลยสูตรนี้ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวแม่โบตักใส่ถ้วยนะคะเสิร์ฟกินกับน้ำพริกนะคะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวมาลองชิมกันค่ะดูค่ะโอ้น่ากินมากเลยเดี๋ยวไปชิมกันค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะแม่โบจะชิมกับแตงกวานะคะ ดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนน้ำพริกมะอึกบ้านเราเลยนะคะ ร่อยจังวู้ ร่อยอย่างเลย ลูกราดิเชียนนะคะลูกเรดิส อร่อยมากๆ สุดยอดเลย บอกได้เลยนะคะว่าอร่อยมากๆนะคะ แนะนำนะคะสำหรับคนที่ไม่มีลูกมะอึกนะคะ สามารถใช้ลูกเกรปฟรุตนะคะ หรือลูกพุ้งปิ้งลูกโทงเทงบ้านเรานี่เองนะคะ แทนได้ค่ะ แล้วก็แม่โบการันตีนะคะ ว่าอร่อยแน่นอนเดี๋ยว ตอนนี้ข้าวสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะไปกินข้าวก่อนนะคะ สำหรับครัวไทยไกลบ้านบายแม่โบไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤이 기억나. 우리 헤어졌던.